ครสั้นเรื่องเมื่อฉันไปวันตำรวจ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เฮ้ย เพิ่งสมัครตำรวจแล้วก็ฝึกหัดมาแล้ว นี่คือสนามเด็กเล่นตอนเด็กของฉันมาเล่นหน่อยก็แล้วกัน อึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้ว โอ้ยโคตรเสียวเลย อ้ายตกเลย เจ็บหน้า ดู จำได้เลยตอนนี้เล่นกับเพื่อนแล้วขาหักเลยล้มเพื่อนผลัก ยังจำความได้อยู่เลย ยังจำความได้อยู่เลยฉัน ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูกันเลย นี่ไปเล่นตรงนั้นกัน นี่ แต่พี่กับ ไปเธอง่ายไปเล่นตรงนั้นกัน โอเค โอเค มามามา เดี๋ยวเราจะขึ้นไป เดี๋ยวให้เธอขึ้นไปก่อนนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไป เธออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะแกล้งเธอให้สนิทเลย ฉันกำลังเล่นสไลเดอร์อยู่ดีๆ เธอก็มาพาฉันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ อึ๊บ เห็นไหมฉันขึ้นมาแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  โอ๊ยตก ฉันขึ้นมาแล้วนะ จริงก็มาดิเธออะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ มาแล้ว โอ้ทำไมมาไวจัง โอ้ยเราเจ็บนะ แม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วย จำได้ขึ้นใจ